รถนิยมยูสคาร์อยู่กับมิวซี่รีวิวค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายนะคะ วันนี้ขอให้ติดตามเถอะรถสวยเข้าใหม่ของมิวคือ TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ TRD Sportivo นะคะ ชุดแต่ง TRD ทั้งคันขับเคลื่อน สี่ ล้อตัวท็อปสุดเลย คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นโฉมชาคริตโฉมตามหาโฉม limited เลยนะคะ คันนี้รถสวยมาก เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถนิยมยูสคาร์เราขายราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เช่นเคยนะคะ ซื้อสดก็ได้ผ่อนก็ดีนะคะ ถ้าผ่อนเอาไปเลยฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเดือนละแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง คุณได้ เจ็ด ที่นั่ง โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน กำลังมาเต็มนะคะ คันนี้เลยสีขาวมุกค่ะ มาดูกันเลย คันนี้นะคะเป็นรถสวยรถเดิมนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะ เราการันตีดูมาให้หมดแล้วนะคะ คันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ แบบ เอช ไอ ดี นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัดหมอกเฉียวๆ สวยๆ เลยนะคะ ชุดสเกิร์ตหน้านี่ก็สวยงามมากๆเลย คันนี้ได้ชุดแต่ง TRD แท้จากโรงงานเลยค่ะ กระจังหน้ามาพร้อมสัญลักษณ์ TRD นะคะ เป็นสีดำด้านตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถค่ะ คันนี้มีที่มองมุมมาด้วยนะคะ เวลาเลี้ยวก็สวยงาม โฉมนี้อย่างที่บอกโฉมแชมป์โฉมตามหาโฉมใช้ดีมากๆนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะคะ กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรค่ะ มา ตัวล้อแม็กเนี่ยค่ะ ตัวล้อแม็กเป็นล้ออลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ มาพร้อมยาง Bridgestone นะคะ ลูกค้า คิ้วล้อขึ้นโครงมาให้เรียบร้อยชุดแต่งมาเต็มเลยนะคะ ชุดแต่งเดิมจากโรงงานเลยค่ะ บันไดข้างมีมาให้เรียบร้อยกาบข้างกันกระแทกนี่ติดตั้งมาให้แล้วด้วยนะคะ คันนี้ตรงบริเวณมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ เรามีใส่เบ้ารองมือเปิดมาด้วยกันรอยเล็บนะคะ ล้วงได้ไม่มีรอยแน่นอนนะคะ หูกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวหูกระจกใหญ่ๆเลยนะคะ มองชัดเจน คิ้วกันศาสตร์เนี่ยแบรนด์ของ Fortuner มาครบเลยนะคะ ราวหลังคาครบเลยมาจากโรงงานค่ะลูกค้า มากันที่ด้านท้ายตัวรถค่ะ คันนี้ฝาท้ายสวยงามมากๆนะคะ มีสัญลักษณ์บ่งบอกรุ่น four wheel drive แบบ full time นะคะ ลูกค้า สเกิร์ตหลังสวยงามติดตั้งมาแล้วนะคะ ชุดแต่ง TRD Sportivo เลยนะคะ เปิดฝาท้ายมาปึ๊บ คันนี้พับเบาะได้ พับอย่างนี้ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นมาแล้วแขวนก็คือเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกเยอะเลยนะคะ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ แอร์ราวหลังคามาครบเลย สอง แถวนะคะ บริเวณตรงกลางมีหน้าจอให้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อตรงจากจอกลางนะคะ ด้านสักหลาดด้านบนนี่สวยๆ ใสๆเลยไม่มีหย่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจดูรถได้ที่ เต็นท์รถนิยมยูสคาร์ค่ะ เต็นท์ของเรานะคะอยู่แถวโลตัสไซน้อยนะคะ ก็คืออำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ มีทางเข้าหลายทางมากๆเลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอ location นัดทดลองขับมาเลยค่ะ นี่โทรมาได้เลยนะคะ ตาม contact ที่มิวขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ อันนี้คือภาพหน้าร้านของมิวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย ทีมงานคุณภาพรอตอบคำถามลูกค้านะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลลูกค้านะคะ ยินดีบริการมากๆเลย วันนี้ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ